ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ป้าโต
คนบ้าเห็ดเราบอกแล้วไม่เชื่อ
ใช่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  ใช่ใช่
เฮ้ย อะไรนี่
เรา
เฮ้ยตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเยอะแยะเลยโอ้
โอ้จนเท่าหมดเลย
โอ้โห
เห็นไหมเราบอกแล้วว่าเห็ดออก
เนี่ยเอาแล้วบัดนี้
มาไปดิเฮ้ย
งานเข้าไปแล้ว
โอ้ นี่ไง
โอ้
เฮ้ยเขาเห็นแล้วเมื่อกี้นั่นน่ะเจ้าคิดทีหลัง
โอ้โห รถตัวท่านได้ดับพี่น้องเฮ้ย
เออ
ขี่รถไกลมากเห็นเห็นละโงก
น้องเอ้ยกำลังหวีผมอยู่
ตกใจเอามีอีกบ่อีกฮะ มีอีกบ่ เจอเห็ดละโงกข้างทางนะพี่น้องเฮ้ย
นี่
ขี่รถลึกบันไดพูนน่ะรถน่ะยังเห็นเห็ดละโงก ตอนนี้เรากำลังรีบไปสำนักสงฆ์อยู่ แต่ว่าเจอเห็ดละโงก เห็ดจะได้บ่นี่
เอาเห็ดก่อน เอาจัดไป
เอาเห็ดก่อน
นั่นดิ
ป่าโถ
กรี๊ดเลย
กรีดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
โอ้โห
คนไปใส่ลังเอาไว้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวมาถือให้นี่ น้องเอ้ยเจอกันเห็ดก็เจอข้าวก็ข้าวมา
โอ้ยเรา โอ้เราว่าตรงนู้นต้องออกเยอะแน่เลย
ฮะเอามาเอามา เดี๋ยวไปใส่ลังเอาไว้ให้
โอ้
นี่มันเยอะแน่เลยป่ะ
เนาะมาดามเนาะ
โอ้นะ
แสดงว่า
โหมันออกตั้งแต่
ต้องกลับมาใช่ไหม
มาดามนี่มันออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นไหมนี่
ไปกลับมาจากสำนักสงฆ์ค่อยค่อยมาบอก
ว้าว
เสียดายเนาะ
เอ้ย
เหนื่อยน้ำเด้มันเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ฮะ
นี่ไง
อะไร
นี่นี่
โหละโงกเหลือง
นี่เปล่าวะ
เห็ดละโงกเหลือง
ใช่ใช่ว้าเหยียบเหยียบโอ้ยนี่ไงนี่ไงมาดามนี่นี่นี่เต็มเลย
นี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้ เปิดนี่ไง
นี่
โอ้โห
เฮ้ยระวังเหยียบตาอ้วนไปเอาตะกร้ามา
นี่นี่ มันใช่เห็ดละโงกไหมนี่
ใช่ใช่
เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย
อ๋อจัดไป โอ้ยพี่น้อง
เห็ดเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ไปหู้พี่น้องเอ้ย
ตาอ้วน
โอ้ย
มาดามต้องเลาะดูแถวนี้มันออกแน่เลย
ฮะ ไอ้เรารีบไปเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเราเก็บเห็ดก่อน
เอาเก็บเลยเก็บเลยนี่
ไม่ให้ตาอ้วนเอาตะกร้าก่อน
ว้าว อันนี้มาดามมาโคเจอนะคะสีเหลืองเออเลยนะคะ อ่า
โอ้มาดามหนูจะบอกให้ว่าตรงนู้นน่ะเยอะมากเลยหนูเคยเอาน่ะ
ไปเราไปกันเถอะ ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตานายเอานี่ก่อน เดินเลาะรอหนูเลยเดินเลาะรอหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรีบก็รีบ ยังจะมาหาเห็ดเพิ่มเติมอีก
ตาอ้วนเอาตะกร้ามาตะกร้าแดงนะ เหรอ
ได้เลย
เอ้าบอกให้เอาตะกร้าแดงไปเอ้าทำไมถังน่ะ
เอาถังนี่แหละตะกร้ามันมีของอยู่
มาดามข้างหน้านู่นน่ะหนูเคยได้เต็มกระยังเลย
โอ้ยไปสำนักสงฆ์ก่อนเขารออยู่
โอ้มีแต่ อะไรนี่มีแต่ดินนี่
เออ
โอ้
เอา โอ้เจอเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยน้องโงกเหลืองกับละโงกขาว ป่าร้องกรีดกราดสนั่นหวั่นไหว ป่าแทบแตก
โอ้ยเราอยากไปตรงข้างหน้านั้นมากเลยอ่ะขอไปก่อนได้ไหมโอ้
พยาข้อน้ำไปแล้ว
อืม โหตรงที่เราเคยเอาข้างหน้านั่นน่ะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มันเคย มาดาม มันจะออกเป็นหมู่นะ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าห่วงหน้าห่วงหลังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็อยากหา สำนักสงฆ์กับฟ้าวอยู่พี่น้องเอ้ย มี เอฟ ซี รออยู่ตรงโน้นอยู่
เดี๋ยวนะเลาะดูก่อนนะ
รอกันนะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี
ข้างหน้านั่นแหละมันชอบออกอ่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาไม่มีคนมาหาหรอก
<laughs>
เราเนี่ยจะมีหลาย แต่ปัญหาเราต้องไปก่อนนะคะ หาเห็ดก็จะหาเอาที่หลัก
ตอนนี้นะท่านเราก็ เจอเห็ดละโงกกลุ่มหนึ่งนะท่านอยู่ข้างทาง น่าจะยังไม่มีใครมาหา แถวนี้ มันถึงได้ได้หลายดอกขนาดนี้นี่ พี่น้องเอ้ย
ข้างหน้านู่นมันเคยออกอ่ะ
ไปไปไป
ไป เราก็จะออกจากป่าก่อนนะคะ รอแล้วก่อน เจอเห็ด อุ้ยเรากลัวคนอื่นเอาหมดจังเลย
ไปที่แจ๊กไปดันที่ไปเยอะเวยดงไหมก็
แค่นี้เนี่ย
ไปต่อ
ที่นุ้ยมาดามที่ตู้หุยก็เคยอีกมองให้ปังในเดียวงูดูนะปังก็ยัง
รู้ใจ
อืม
เรื่อย เรื่อยมาได้ ไปรู้รู้รู้เละ
นี่ เห็ดมัน จะคิดว่าจะเจอนะคะนะ เราก็มากันสามคน ลองลั่นป่า
เรื่องเรื่องมันสัญญามันสัญญากันไหมกันยัง
เออเออเยอะไม่ได้
ลืมลืมความสวยเลยเหรอ
เออ
ช่วยไม่ได้แล้ว เจอคนบ้าเจอเห็ด
เราเนี่ย จะลงกันเรื่องของคนเรื่องว่าไม่ได้ที่ไม่ได้
นี่ ใน ใน ตรงในกันเนาะขนาดไหนอะที่ไหนอะ
น่าจะเนี่ยจะแก้ให้มันโง่
โอ้เห็ดละโงกนั่นแหละ ลืมเลย ลืมเสริมสวยเลย
กล้าไปจะได้แน่ เราที่สำนักส่งที่คิวจังน้อย
เออให้กับไปที่แรกจะแรกนะ
สวัสดี